จริงๆนะอยากจะบอกว่าเพลงเนี่ยฟังบ้างไม่ฟังบ้างแต่ชอบเนี่ยท่าเต้น มันใช่ ขออีกทีได้ไหมคะ
มันออกมาจากความรู้สึกความสวยไว้ก่อน
อ่ะสมมติว่าอยากจะเปิดเพลงอะไรนะอย่าเพิ่ง say no ที่บ้าน
อ่า
ไปเที่ยวข้างนอกได้ยินเพลงนี้
ครับ
แฟนคลับคุณจะเต้นท่าไหน อ่ะ
โอ้
ท่าไหนดีท่าไหนดีเมื่อกี้มีเยอะมาก
ท่าอะไรเลย เฮ้ยมันไม่เกี่ยวนะหมูวออย่าเพิ่ง say no แม่
อ่ะท่าไหนท่าไหน อย่าเพิ่ง
ท่านี้ท่านี้
ได้ไหมคะแฟนคลับ เต้นได้
มาเลย มีหลายทีแล้ววันนี้หลายทีแล้วนะมา จำไว้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ นี่ ไหนไมเคิลแจ็คสันพูดจังเลยไหนให้ดูหน่อยดิ
อ่ะเต้นสิ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเต้นเขาไม่ได้ให้เดินถอยหลังค่อยเต้นค่อยเต้น
เออ
น้องไบร์ทคะอยากจะบอกว่าน้องคนนี้เนี่ย
อ๋อ moonwalk เหรอ ครับผม
มารอน้องไบร์ทตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้โหนอนนี่เลยเหรอ
จริงๆอันนี้จริงๆถามพี่รปภด้านหน้าได้มารอตั้งแต่เมื่อวาน
อื
แล้วก็
ม น้องเขาไม่ปฏิเสธเลย
อ่ะโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วลูกอ่ะ ขอถ่ายรูป อ่ะ
ขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปอ่ะนั่งโอเคโอเค
เอ๊ะงงเอ๊ะ
โอเคท่านี้แหละอ่ะท่าเต้นอ่ะก็ช่วงนี้ก็มีผลงานเป็นซิงเกิล
ครับผม ฮะเมื่อกี้ครับผมที่เต้นมั่วไปนะฮะเพลง
ฮะเต้นมั่วเหรอตายละ
<laughs> อย่าเพิ่ง say no นะครับผมเป็นซิงเกิลแรกของเราใช่
ซึ่งตอนนี้ก็ ทุกคนก็ได้ฟัง
ปล่อยออกมาแล้ว ครับผม
รู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็ท่าเต้นเมื่อกี้อย่าลืมไปเต้นกันนะจ๊ะ
อืม
ปกติช้อปปิ้งบ่อยไหมคะดูจากการแต่งตัว แม่
<laughs> บ่อยมากครับ
เนาะ กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋าไม่ได้เอามาเนี่ยรองเท้าเข็มขัด
ใช่ ครับผม
ก็ต้องเดิน
เซ็นทรัลทั้งตัวฮะตรงนี้
แล้วใจอยู่ไหนใจเซ็นทรัลหรือเปล่า
ใจ ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลด้วย
กดไลค์กดไลค์มันอยู่ตรงนี้แหละนะคะ น้องคนนี้นี่ จ้าง500ไปนี่ไหมไปแตะล้างรถที่พี่ไบร์ทที่บ้านไหมลูก
โอ้โห
อ่ะก็เดี๋ยว
แค่จ้างมาดูผมก็หลายล้านแล้ว
ไม่หรอกก็ หลายๆท่านเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้อย่างที่น้องไบร์ทได้พูดไปว่าตอนนี้เนี่ยงานสู่ทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะเขาก็มีงาน ANNUAL SALE ใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่แบบนำสินค้ามากมายหลายแบรนด์มาลดราคาสูงสุดถึง
70%
ว้าวเลิศเลิศเลิศนะคะแบบนี้แล้วก็ทุกๆใบเสร็จลงทุนนะคะมีค่าได้จะใช้ได้ตั้งแต่มูลค่า
500 บาทขึ้นไป
500 บาท500 บาทขึ้น ไปก็สามารถนำมาแลกของสมนาคุณได้แล้ว ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยววันนี้น้องไบร์ทก็มาเปิดมินิคอนเสิร์ตเป็นไงอยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับที่มาในวันนี้บ้างไหมเอ่ย
โอ้โห ยังไม่พูดเลย ต้องขอบคุณทุกคนมากนะฮะวันนี้นะครับที่ช่วยมาเดินห้างเซ็นทรัลกันนะครับต้องขอบคุณผ่านขอบคุณแทนเซ็นทรัลด้วยที่ทุกคนน่ารักอย่างนี้เดี๋ยวผมเชื่อว่าทุกคนต้องไปช็อปกันต่อใช่ไหม
ค่ะ ถูกต้องแล้วไปช็อปกันต่อ
ไปช็อปกันต่อ
ไปช็อปกันต่อเลย
แล้วขอบคุณมากนะครับที่มาดูไว้ในวันนี้นะฮะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมงาน Annual Sale ด้วยนะคะเอาล่ะช่วงสุดท้ายดีกว่าเพราะว่าเห็นน้องไบร์ทเนี่ยเริ่มเหนื่อยละเริ่มเหนื่อยละแต่เดี๋ยวเผื่อแฟนคลับอาจจะอยากไปถ่ายภาพใกล้ชิดนะคะ
ใช่
คือถ้าเกิดน้องๆแฟนคลับพวกนี้อย่างน้องคนนี้เขาอยากติดตามไบร์ทติดตามได้
ครับ ครับ
ทางไหนบ้างคะ Facebook
อินสตาแกรม
แฟนเพจ Instagram Twitter
อินสตาแกรม
ไฮไฟ อีเมล
อันนั้นเก่าไปแล้วฮะ
จดหมายโทรเลข ทางไหนได้บ้างทางไหนได้บ้าง
ตอนนี้ก็เล่น Instagram กับ Twitter ครับ ชื่อว่า Bright
สะกด E
B R I G H T Bright สว่างอะ Bright แล้วก็ I D O L Idol
Bright Idol
_AF9
_AF9
ครับผม
จดได้ยังคะมีแล้วแหละเชื่อว่าทุกคนนี่น่าจะ follow กันหมดแล้ว
ใช่ใช่
นะคะเนาะก็ติดตามไปได้
ครับ ติดตามได้ครับ
แล้วผลงานตอนนี้ก็มีซิงเกิลนี้อยู่อย่าเพิ่ง
ใช่ ครับ
say no อย่างเดียวหรอเพลง
ก็เดี๋ยว ประมาณต้นปีก็จะมีละครเวทีนะฮะอยากชวนทุกคนมาดู
ละครเวที
สุนทราภรณ์
โอ้ยอย่างนี้แสดงว่าต้องร้องเพลงสุนทราภรณ์ไหนสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่งได้ไหมชอบเพลงไหนปกติชอบเพลงไหนของสุนทราภรณ์แล้วก็สักท่อนหนึ่งเบาๆ
สุขกันเถอะเราอะไร จุนที่กระดาษเช็ดผ้า
ฮะเขาร้องเพลงจ๋า
ครับ
ถามพี่ไบร์ทว่า
โอ้โห
ซิงเกิลนี้นะคะอย่าเพิ่ง say no ถ้าใครอยากจะเอามาเป็นริงโทนนะเอามาแบบว่าเปิด เสียงโทรศัพท์ดาวน์โหลดได้ที่ไหน
2 4 ตัวครับผม ระบบกด2 4 ตัวระบบ True Move H
2 4 ตัว
แล้วก็ ใช่แล้วก็โทรไปเลย ขอเพลงอย่าเพิ่ง say no
อย่าเพิ่ง say no
พูดกับโอเปอเรเตอร์เลยครับอย่าเพิ่ง say no
พอเขาฮัลโหลปุ๊บอย่าเพิ่ง say no แล้วก็วางเลย
ใช่ ได้เลย วางเลย แค่นี้แหละ
แค่นี้เอง
ใช่
โอ้ อะไร2 4 ตัว แล้วก็โทรออกขอเพลงอย่าเพิ่ง
ใช่
say no ของน้องไบรท์ AF9 แค่นี้เองนะคะเอาล่ะและนี่คือทั้งหมดของ
ใช่ใช่ อืม
ไบรท์ AF9 ค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณไบรท์มากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ และตอนนี้เดี๋ยวทีมงานน้องอุ้มค่ะอุ้มน้องไบรท์ลงไปก่อนเลยล่ะนะคะและนี่คือแบบว่าสิ่งดีๆแล้วก็แหมเป็นกิจกรรมนะคะ